หลอดที่ห้าสิบสองครับเป็นผลงานของประสงค์ปัทมานุชครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับหมายเลขหนึ่งสามสามครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสน บาทครับหมายเลขหนึ่งสี่สี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับหมายเลขหนึ่งสามสามครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับนับครั้งที่หนึ่งครับนับครั้งที่สองครับและหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับหมายเลขหนึ่งสามสามครับ สองแสน บาทครับหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ สองแสนสองหมื่น บาทครับนับครั้งที่หนึ่งครับนับครั้งที่สองครับและนับครั้งที่ สามครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ